สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปายขายฟอร์ดปายเป็นที่ปรึกษาการขายของ Ford พระประแดงนะคะ วันนี้ปายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่น Everest Sport นะคะ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Sport Pack นะคะ ตัวธรรมดาราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาท แต่ตัวนี้รุ่นบวกแพ็คจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคารวมแพ็กเกจก็อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทเท่านั้น ได้อะไรเพิ่มไปชมกันค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะได้กล้องรอบคันเพิ่ม และจะได้ lane keeping แล้วก็จะได้เพิ่ม lane centering เพิ่มเข้ามา แล้วตอนนี้นะคะโฉมนี้เป็นยังไงบ้างไปชมกัน ตัวกระจังหน้าของ Ford Everest Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ นี่เท่ๆเลย บวกกับกระจังหน้ารวงผึ้งที่เป็นสีดำเงา อักษรอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาเช่นกัน เห็นไหม นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มเข้ามาด้วย อีกอย่างนะคะ นี่ใต้สัญลักษณ์ Ford จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ จะเป็นระบบ Stop and Go นะคะ จับความเร็วตามคันหน้า นี่ แล้วก็ไปชมด้านข้างกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ นี่ ตัวแม็กนะคะ เดิมๆเลยจากโรงงานจะเป็นแม็กสีดำเงา นี่ ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์เทอร์โบสีดำ นี่ จะเป็นดำด้านตัดกับดำเงาเลยนะ นี่ ตัวกระจกก็เป็นสีดำเงา เพราะว่าชุดแต่งสปอร์ตนะคะ จะเน้นความดำเงาเพิ่มเข้ามาให้ดูแบบหล่อเท่ดูดุขึ้น นี่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่าสปอร์ตอยู่ตรงนี้ด้วย ตอนนี้จะเป็นกุญแจ central lock นะคะ เปิดประตูได้ในระยะหนึ่งเมตร แล้วก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ที่จับมือตรงนี้จะเป็นสีดำเงามาให้เลย แล้วก็แพ็กเกจที่ลูกค้าได้เพิ่มเข้ามานะคะ จะได้เป็นสัญลักษณ์ Blind Spot ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีส้มนะคะ เมื่อมีลูกค้าจะแซงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือมีรถเข้ามาใกล้ มันจะขึ้นเป็นสีส้มว่าเราแซงไม่ได้ตรงนี้ แล้วก็ไปชมด้านในรถกัน ในแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามานะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ นี่ขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีตัวจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้จากจากจอนี้นะคะ แล้วตัวนี้สามารถนี่ปรับแอร์ อิสระซ้ายขวาได้ แล้วก็สามารถเชื่อม จี พี เอส จากหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ รับสายโทรออก โทรเข้าโทรออกได้จากจอนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่โหมด นี่ไปดูด้านหน้ากัน จะมีโหมดประหยัดนะคะ โหมดที่หนึ่งเป็นโหมดประหยัดก็คือขับทางไกลใช้โหมดนี้สบาย แล้วก็จะมีโหมดลากพ่วง นี่ แล้วก็จะมีโหมดปกตินะคะ แล้วก็จะมีโหมดถนนลื่น นี่สำหรับให้ลูกค้าขับขี่ขณะวันที่ฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ย สปอร์ตนะคะ ที่นั่งเบาะคนคนนั่งหลังนะคะ จะมีแอร์ข้างหลังมาให้ด้วย นี่ดูจากด้านบน เห็นไหม มีแอร์ด้านหลัง นี่แล้วก็ที่นั่งกว้างขวางสามารถนั่งรถแบบไกลๆได้เลย เพราะว่าเบาะนั่งสบายมาก แล้วตัวนี้ก็เพิ่มฐานล้อเพิ่มให้กว้างขึ้นทำให้รถนั่งสบายมากขึ้นเนี่ยอากาศข้างในก็ค่อนข้างปลอดโปร่ง แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ไปชม แถวสามกัน นี่ตัวแถวสามนะคะ ก็ไม่ได้แคบอะไรนะคะ แบบนั่งสบายจริงๆ สามารถปรับเบาะนะคะ ให้แบบขยับมาข้างหน้าได้ หรือว่าปรับไปข้างหลังได้ แล้วก็เบาะจริงๆอ่ะสามารถปรับให้เรียบนอนยาวไปได้เลยนี่สำหรับเดินทางไกลๆ ตัวฝาท้ายของ Ford Everest Sport ตัวนี้นะคะ ตัวไฟนี่จะเป็นไฟท้ายแบบ Mustang เลยนะคะ นี่ ในราคาล้านสี่แต่ว่าได้ไฟของ Mustang มา อันนี้คุ้มคุ้มแล้วนะเนี่ย จริงๆ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เห็นไหมกล้องรอบคันก็คือ นี่ กล้องหลังก็จะมีมาให้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ เตะเปิดอย่างนี้ เข้าไวออกไว นี่ นี่ค่ะ ตัวที่ช่องใส่ของด้านหลังนะคะ ให้มากว้างมาก ก็คือลูกค้าสามารถปรับเบาะแถวสามดันลงไปข้างล่างให้ลากไปถึงแถวสอง ตัวนี้จะสามารถวางของได้เยอะสำหรับลูกค้าที่เดินทางแค่สองท่าน นี่สำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลหรือว่าขนของเยอะๆ ตัวนี้จะคุ้มมากๆ ตัวนี้นะคะ นี่ นี่ หรือว่าจะเปิดอีกวิธีหนึ่งก็คือ ตัวระหว่างตัว R กับตัว E นะคะ จะมีปุ่มให้กดอยู่ด้านท้าย เนี่ย ตรงนี้ ไหน หรือว่าลูกค้าจะสามารถกดผ่านรีโมทก็ได้ นี่ คลิกสองครั้ง ก็จะสามารถเปิดฝาท้ายได้เหมือนกัน สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปจบแล้ว แล้วชอบตัวเจ้า Everest Sport นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest สิบ หรือว่า Everest Titanium หรือจะเป็น Everest Wildtrak นะคะ สามารถโทรเข้ามาหาปายหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวปายจะทิ้งไลน์ไว้ให้ทางด้านบน แล้วก็เบอร์จะอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะ